เขา
มึงฟังกูนะ ถ้าสักวันหนึ่งมึงเห็นกูไปออกช่องเจ็ดมึงทุกคนต้องซีโรราต่อกู พวกมึงจะกรีดการ์ดกูไปเล่นหนังช่องเจ็ดกูไม่เชื่อหรอกว่าพวกมึงไม่ดู
User joined your channel.
ถ้าผม
พี่มาลีพี่มาลี
ถ้าพี่ไปจริงๆนี่เองเองอย่าอึ้งอ่ะถ้าพี่ไปทำพวกหนังฮอลลีวูดฮอลลีวูดอ่ะกูว่าซื้ออ่ะยอดขายในตลาดซื้อเพียบอ่ะว่าบายตั้ม
อยู่แล้ว
ถ้ามึงว่าถ้าพี่ไปแสดงหนังฮอลลีวูดอ่ะ พวกพวก
ก็ตามจริงพี่จะได้แสดงอยู่แล้วแต่พี่ปฏิเสธเองอ่ะผมก็งงที่พี่เล่าให้ผมฟังอ่ะ
อ๋อพี่ก็พี่ก็ต้องไปแสดงช่องเจ็ดก่อนพี่ต้องทำหลายๆอย่าง เพราะว่าเห็นได้เขาบอกว่า อยากได้ขนาดนักแสดงอ่ะดังๆอ่ะ
อืม
ถามดิ เนี่ยอยู่ดีๆเขาเฉลยชื่อพี่มาน่ะน่ะ เอ้ยอยากได้มาลีมาเป็นพระเอกอยากได้มาลีมาเป็นพระเอกอยากได้มาลีมาเป็นพระเอกกูบอกว่าโทษนะครับพี่ผมเป็นพระเอกมันมันไม่คือผมไม่เอาเป็นตัวโกงน้องเหมาะสมเป็นพระเอกสุดแล้วเดี๋ยวพี่ให้จูบกับนางเอกอะไรกับนางเอกอะไรหมดเลยเนี่ยเอาตัวนางเอกมาดูเออพี่ก็เออแล้วแต่เขา อืม
พี่มาลีก็เป็นคนคุยง่ายนี่หว่า
พี่ ใช่ ก็ในกองถ่ายให้พี่อาทิตย์ละสองสามแสนพี่ก็ออกรถอะไรด้วยนะ ออกรถอะไรให้แบบหาทางบ้าน
วันเกิดพี่ซื้อรถให้ผมคันหนึ่งได้ปะ
ตั้มเอารถอะไรอ่ะ
เอา อะไรก็ได้อะพี่ ผม พี่ให้ผมเลือกยี่ห้อได้ไหม
อ่าได้หมดเลยถ้าเป็นตั้มอ่ะ เพราะว่าพี่มาไกลไงจากเป็นนักแคสเกมชื่อดัง กลายมาเป็นนักดาราดาราแสดงช่องเจ็ด
อืม ชื่อดัง
อืม เผลอๆอ่ะ
ปกติ
เนี่ยเนี่ยดาราช่องช่องเจ็ดไม่พอนะครับต้อง
ปกติ
ไอ้ตั้มเคยเห็นพวกงานทงงานทิปที่เขาแบบว่ามีนักร้องป่ะ
อ๋อครับ
เขาแบบ อ่าโปรโปรโมเตอร์อ่ะเขาพูดพูดเขาแบบว่าเห็นพี่ร้องเกลียดแฟนเก่าของเธออ่ะที่พี่ที่พี่ร้องผ่าน stream อ่ะ
เออ ใช่ อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ใช่
เออเขาก็มามองตัวพี่มองอะไรพี่หมดเลย
เห็นพี่มีแววไง
ใช่เสียงพี่ก็เพราะ
ได้ข่าวว่าคนต่างประเทศก็เอาพี่ไปทำข่าวที่ต่างประเทศแบบเอาไปชื่นชมเต็มไปหมดเลยนะ
มีส่วน
เขาบอกเขาบอกพี่เล่นดีอ่ะ หน้าหน้าตาดีด้วย
มีแข่งคู่แข่งเอมหาหีโอ้ รักมาลีครับดูทุกวันเลยโหขอบคุณครับน้องรัก สวัสดีเจ็ดร้อยคนครับผม ไปเอาความมาไปเอาความมั่นใจมาจากไหนโอ้โห ไม่รู้จริงอย่าพูดครับคนดูไม่รู้จริงอย่าพูดครับ
มีแต่คนรักเขา
มึงฟังกูนะถ้าสักวันหนึ่งมึงเห็นกูไปออกช่องเจ็ดมึงทุกคนต้องซีโรราต่อกู พวกมึงจะกรีดการ์ดกูไปเล่นหนังช่องเจ็ดกูไม่เชื่อหรอกว่าพวกมึงไม่ดู นี่เลย กูอะเวลากูยิงอะ มันเป็นหนังแบบบู๊อะน้องไอ้ตั้มยิงสตาร์สตาร์สตาร์เพราะว่า
ทีแก้วทีแก้วทีแก้ว
ใช่เพราะว่าพี่ชอบปืนไง เป็นหนังบู๊หนังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านางเอกกับพระเอกอ่ะ มันอยู่คู่กันอยู่แล้วและไอ้พวกตัวโกงอ่ะ ไอ้พวกตัวโกงอ่ะ พี่พี่จะบอกไว้เลยพี่จะบอกไว้เลยมาตัดบทเลยคือยิงพี่ยิงพี่เจ็ดแปดทีพี่ไม่ตาย
อืม
แต่พี่ยิงมันทีเดียวมันตาย เพราะว่านางเอกอ่ะขาดพี่ไม่ได้อยู่แล้ว
มาลีสุดสวยไปทำ
เออ
นางเอกเขาแบบ
กากปากก็ให้
พี่ยิงพี่
ประทับใจพี่
น้ำลายสู้ลูกสุดอุบาทคนโกดาวกะอีหมาดีจริงๆหยอกหยอกนะพี
ยิงพี่ยิงไอ้ตัวโกงอ่ะนัดนัดละนัดนัดนัดละดอกแต่ว่าไอ้พวกที่นั่นอ่ะยิงพี่ไม่ตายอยู่แล้ว
่
พี่เป็นโจรเถอะครับ
สาธารณะแถวบ้านใช่ไหม
หน้าตาพี่เหมือนโจรโอ้โหไอ้เหี้ยกูโกนหนวดโกนเขาแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเขาเขาให้กูเป็นเป็นนักสตินักเออนักไม่ใช่นัก stream นักไอ้นักแสดงเนี่ยกูให้เขาให้กูโกนหนวดโกนเขาด้วยน่ะ
พี่พี่มาลีพี่มาลี
เออว่าไง
มีมีผมเขามีคนจะมาชวนผมไปแสดงหนังเหมือนกันเขาให้ค่าตัวผมห้าแสนอะ
ไอ้โมโมไอ้เหี้ยโมแล้วไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยกูกูไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยของกูยังสามแสน
จริงจริง
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกโมไอ้เหี้ย
แต่แต่อันนี้ผมพูดจริงนะเขาเดินมาสะกิดไหล่
เออไม่ใช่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 แล้ว
ไม่อ่ะอันนี้อันนี้ไม่
ไม่ไหนไหนดูหลักฐานไหนดูหลักฐานไม่ใช่แล้ว
ไม่เขาก็พูดอันนี้อันนี้พูดกับ
ไหนไหนขอดูหลักฐาน
เอาตอนนี้ผมไม่มีแต่ว่าเดี๋ยว
มีกูคนเดียวที่เขาจ้างมีกูคนเดียวที่เขาจ้างครับ
User joined your channel.
เขาไม่จ้างมึงหรอกมึงอ้วนนะทั้งอะไร
หมายถึงว่า
บ้าแล้ว
User was moved out of your
ไม่อัน
เขาไม่จ้าง
channel.
นี้ผมพูดจริงนะมีแบบผู้ใหญ่ใส่สูทใส่สูทเดินมาสะกิดไหล่
เขาไม่จ้างมึงหรอก เอามึงอย่าเถียงกูดิเขาไม่จ้างมึงหรอกเว้ยตั้ม
น้อง พี่จ้างเองไปแสดงหนังห้าแสนต่อวัน
นะ เอาไหนดูไหนดูหลักฐานในแชทกูจะเปิดแชทให้คนดูดูไหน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  ตอนแหลกูตบเลือดกบปากนะ
วันที่ยี่สิบผมก็เริ่มงานแล้ว
คนพ่อคนแม่มึงอาทิตย์เดียวกูยังได้แค่สามสี่แสนไอ้เหี้ยค่าตัวกูยังแพงกว่ามึงอีกไอ้เหี้ยอันนี้วันวันโอ้มึงโม้ละ
โอ้โหผม ผมไปวันเดียวได้ห้าแสน
มึงมึงโม้ละไม่ใช่ละ
เออเดี๋ยวก็รอดูวันที่ผมได้เงินอ่ะผมจะเอาตังมาโชว์
อืม อืมโม้ละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนักแสดงเขามีแต่คนอยากต้องการคนหล่อๆอย่างกูไอ้เหี้ยเขาไม่เอาคนอ้วนอย่างมึงหรอก คนอย่างอ้วนเขาคนอย่างอ้วนอย่างมึงไปวิ่งไงพวกแบบว่ากองถ่ายถือน้ำกระติกน้ำให้เขาเปล่า ขี้โม้ไอ้เหี้ย เพราะว่าคนเพราะว่า
สามแสนของพี่มันน้อยไปว่ะผมไม่อยากเล่น
เพราะว่าเพราะว่าคนดูคนดูเขาไม่รู้เขาเขารู้กันอยู่แล้วว่ากูไม่โม้ กูไปกูไปเป็นจริงๆแล้วหุ่นหน้าตายังหล่อๆกูเขาก็เหมาะอยู่แล้ว
ผมก็ยอมรับนะว่าพี่หน้าตาดีอะแต่ว่าเขาให้เงินผมดีกว่าว่ะ
ไม่จริงหรอก
ผมก็ไม่รู้นะเพราะอะไรผมก็งงเหมือนกัน
อืมไม่จริงหรอกโม้ เห็นไหม user ยังบอกว่ามึงโม้หมดเลยไอ้เหี้ยวันละห้าแสนไอ้เหี้ย ค่าเหนื่อยมึงทำอะไรวิ่งแค่เสิร์ฟน้ำนะนะไอ้เหี้ยอย่างกู
ไม่ครับผมไปแสดงที่ประเทศเนี่ยญี่ปุ่น
มึงฟังกูมึงฟังกูมึงฟังกูกูต้องให้ตัวโกงตัวร้ายยิงกูอีกซ้ายขวาหน้าหลังแต่กูไม่ตายกูต้องยิงพวกตัวโกงอีกแก้วแก้วแก้วอย่างเงี้ย กูกูต้องยิงอีกเออ
ผมคิดว่าหนังที่พี่เล่นมันดูแบบหนังปัญญาอ่อนนะครับไม่รู้ว่ะ ผมเป็นหนังแบบฉากรักกันอะ
กันแล้วแต่กันแล้วแต่
ใต้ต้นจูบจูบกันใต้ต้นซากุระอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า ถ้ากูออกช่องเจ็ดก็อย่ามาขอลายเซ็นกูแล้วกัน
ผมผมออกรายการต่างประเทศนะครับในไทยผมไม่อยากออก
เอาแล้วแต่มึง สาวสาวกรีดกันอ่ะกูเดินไปกูกูเดินไปในห้างอ่ะแค่นั้นอ่ะสาวกรีดอ่ะ กูกูแทบแบบเคลียร์สาวไปเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่เอา นี่ไม่เอาสวยๆไงมาจีบกูยังไม่เอาเลย
แล้วพี่จะเอาใครเนี่ย
ไม่รู้ว่าแค่ตัวกูพอเพราะว่ากูมั่นใจว่ากูหล่ออยู่แล้วนัก stream เกมอ่ะ หรือกูหล่ออยู่แล้วด้วยเป็นนักเพราะว่ากูเป็นนัก stream เกมที่หล่อและนักแสดงที่หล่อด้วยตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยกูกูค้นพบตัวเองละ กูบอกไว้เลยจิ๊ดจ๊าดกูหมดอ่ะอยากได้กูเป็นผัวหมดอ่ะกูบอกไว้เลย มึงอ่ะอ้วนในตั้มไม่มีใครเอามึงหรอก
อืมถ้าพี่มาลีไม่เชื่อผมก็ขอโทษแล้วกัน
เออกูไม่เชื่ออยู่แล้วไอ้เหี้ยวันละห้าแสนไอ้เหี้ยมึงขี้โม้โคตรขี้โม้อ่ะมึงอ่ะวันละห้าแสนไอ้เหี้ยอย่างกูเขายังเชื่อไอ้เหี้ยเขาบอกเขารู้อยู่แล้วว่ากูไม่โม้ไอ้เหี้ยอาทิตย์ละสามสี่แสน
ผมขอโทษ
ไอ้เหี้ยอันนี้เป็นวัน
ไม่ฟังฟังรู้ไหมทำไมเขาถึงให้ค่าตัวผมแพงผมจะพูดอะไรให้ฟังนะคือผมมาต้องไปบินที่ประเทศญี่ปุ่นผมต้องไปถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ต้องไปพูดภาษาอีกผมไปเรียนภาษาพี่พูดได้แต่ภาษาไทยผมพูดได้สิบสองภาษา
อ้าวแล้วแต่แล้วแต่ตั้ม
สเปนโปรตุเกสอะไรผมพูดได้หมดอะจีนอะไรผมพูดได้หมด พี่พูดได้ปะล่ะ
โอ้ เขาพูดได้หมดแหละ
ไหนไหนลองพูดภาษา
ฟงหลงชีฟานอาสมออาสเมะอาสนีอาสโนะกูลองพูดได้เป็นอ่ะทั้งญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
เฮ้ย เอ้ย
ดาราหนังโป๊ครับแสดงกับไอ้อำอักรูเห็นซอยกันยิกยิกอ้วนเตี้ยเหี้ยดำเก็กยิงบอด
เอ้ยงั้นเราพูดภาษาอื่นคุยกันเปล่า ถ้าถ้าคิดว่าใครฉลาดกว่า ชิโมแคมาลา
ภาษาที่อะไรเนี่ยอาชิโมมาและอะไรของมึงอ่ะ
ตายจบ
ถึงบอกนี่ไงว่าคุณยังไม่รู้จักภาษาโปรตุเกสเลย คุณจะเป็นนักแสดงที่ดีได้ยังไง
เออมึงมึงโม้ให้คนดูคนดูละกูมาไกลแล้วกูกูจะไม่กูพูดความฝันตัวเองละ จะเป็นนักดาราให้ได้ช่องเจ็ด เขาบอกไว้เลย ถ้ากูดังมาปุ๊บมึงอย่ามาขอลายเซ็นกูนะแถวพวกบางกะปิแถวลาดพร้าวอย่างเงี้ย กูต้องกูต้องขึ้นไปกูกูต้องขึ้นไปกูต้องตบมือเฮ้เฮ้เฮ้
อืม
one two three
ที่
แล้วกูต้องร้องเพลงอีกโอ้เยอะ ถึงว่าคนมันหล่อ นี่ทำไงได้ยิ้มกระชากสาวเนี่ยเขาจะให้กูยิ้มกระชากสาวไปทีนึง
อืม พี่รู้ป่ะทำไมพี่ถึงไม่มีแฟน เพราะว่าพี่ไม่ได้หล่อจริงไง
ไม่หล่อสุดอืมกูหล่อ
เขาเขาเขาอยากได้ตังค์พี่มากกว่าผมว่า
อืมไม่หล่อเฮียอะไรเพิ่มเผลอกูหล่อกว่านัก stream อื่นด้วยกูกล้าพูดเลยขอให้กูตายตรงนี้เลยขอให้เป็นลมแรงตายตรงนี้ขอให้เป็นเฮียอะไรก็ตายตรงนี้ก็ช่างสาธุถ้ากูไม่หล่อนะ
อืม
อืม
ไออันนี้อันนี้ผมพูดตรงๆนะถ้าในถ้าในวงการเกมอ่ะผมยอมรับเลย ว่าพี่อะหล่อที่สุด
อยู่แล้ว
อันเนี้ย อันนี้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 ผมก็ยอมรับครับ ไม่มีใครหล่อเกินกว่าพี่แล้ว
อยู่แล้ว
คนในทวิตคนใน YouTube แบบ พี่ที่หนึ่งอ่ะในวงการเกมอ่ะ
อยู่แล้ว
แต่ถ้าในดารายังแพ้ผมอยู่
โอ้ ไอ้เหี้ยถ้ากูเอาไปออกช่องเจ็ดช่องอะไรมันก็อย่ามามาขอลายเซ็นกูแล้วกันแค่นั้นแหละ กูไม่อยากพูดเยอะหรอกเจ็บคอ ไอ้พวกที่ดูถูกกูอะเดี๋ยวกูได้เป็นนักแสดงวันหนึ่งนะกูไต่เต้าไปทีละทีละนิดนะแล้วกูแบบว่าขึ้นไปอยู่วงการแบบว่า ดาราอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าสาวมาไม่หวั่นอย่างเงี้ยอืม สาวมาไม่หวั่นมึงคนอ้วนๆอย่างมึงอ่ะไม่มีสิทธิ์ได้แตะผู้สาวอยู่แล้ว
กระเทยหรือเปล่า
แล้วมึงก็ต้องมาขอร้องกูเว้ย มาให้กูอ่ะเอาผู้สาวให้มึง เพราะว่าคนอย่างกูอ่ะมันมียังไงอ่ะ พูดไปมันก็
สวยมาล
ต้องดูที่การกระทำอ่ะ
ี
กูต้องไป กูต้องนั่งรถอ่าอะไรวะที่บขสไปกรุงเทพอีกไอ้เหี้ยเซ็งไง รถส่วนตัวก็มีแต่ว่า กูให้คนขับมันเอาไปซ่อมทำอะไรทำสเกิร์ตทรงอะไรหลายอย่าง
ทำไม ดาราช่องเจ็ดอย่างพี่เขาทำไมตัวพี่ดำจัง ทำไมไม่ดูแลเลย
อะไรอะไรนะอะไรนะ
ตัวดำๆอย่างนั้นผมว่าตัวพี่ดำมากนะ
ดำพ่อมึงเหรอแสงไฟควายมึงเห็นแสงไฟข้างหลังปะ
อ๋อมันก็เลยทำให้ดูอย่างนี้เหรอ
ใช่
หนึ่งสี่หนึ่งสองก็อันนี้มันเป็นเบอร์โทรศัพท์สั่งอะไรวะ
อืมพิซซ่าฮัท
อ๋อ มันจะมาแดกขี้อะไรตอนกลางคืนไอ้ควาย ไม่หาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ
ไม่รู้พวกมันชอบโทรปั่นน่ะหนึ่งสี่หนึ่งสอง
อยากแดกก็โทรไปสั่งเองดิวะ
ว่าไง
หมาหมาพี่ชื่ออะไรผมเห็นพี่เอามาออกทีทีวี
อ๋อโยกังชื่อโยกังน้องโยกัง
นี่น่ารักเลยเหมือนเจ้าของเลยครับ
อือฮึอยู่แล้ว ต้องคือคือต้องนั่งต้องนั่งรถบัสไปฟิวเจอร์รังสิตอีกต้องลงขึ้นรถตุ้งรถตู้อีก
พี่มารีมีรถอะไรบ้างอะ
พี่มีแค่ บี เอ็ม แล้วก็ฟอรี่ แล้วก็ เอส พัน จอดอยู่หน้าบ้านอ่ะ
โอ้
แต่พี่ไม่ค่อยอยากขับไปหรอกพี่อยากนั่งรถโดยสารไปมากกว่ามันอันตรายเพราะว่ากลัวแบบมีคนมาขอถ่ายลงถ่ายรูปพี่ก็ อายความหล่อ <laughs> พี่ก็ต้องพี่ต้องใส่หน้ากากไปด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ยแบบ กลัวคนขอถ่ายรูปอะไรอะ โคตรกลัว
จริงหรือเปล่า
จริง แล้วแต่ครับ user ไม่เชื่อไม่เป็นไรครับถ้าวันหนึ่งนะครับผมว่าไอ้แหละครับ พันสามคนดูถ้าวันหนึ่งนะครับ ผมได้ไปเป็นนักดารานะครับเออนักแสดงดารานะครับเดี๋ยวมาขอลายเซ็นผมแล้วกันผมเดินไปเดินมาอย่ากรีดการ์ด ผมยิ่งด้วย ผมผมเชิดกูเดินไปอย่างไงตามแล้วกูเชิดอ่ะพี่มาลีครับขอลายเซ็นหน่อยครับ
อ้าว เชิดใส่ เออพี่มารีพี่มารี
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ผมเดินเข้าเซเว่นไว้วันเนี้ยมีแต่คนมีแต่คนเดินมาขอผมถ่ายรูป
เออ
เหี้ยผมงงเลยผมหล่อขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออขี้โมและไอ้ควายมึงอะอ้วน ไม่มีใครขอถ่ายรูปมึงหรอก
พี่มีคนเดินเดินมาหาผมว่าสี่ห้าคนอะมากอดคอผมถ่ายรูปอะ
อ๋อหมอหมอ ไม่ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก ขี้โมไอ้เหี้ย
พี่มีหรือเปล่า
มีครับมีครับวันนั้นอ่ะมีคนมาขอกูถ่ายรูปแบบเป็นร้อยอ่ะอ้อมกูคนเดียวอ่ะ กูก็ปิดหน้ากูอย่างเงี้ยถ่ายถ่ายกูอย่างเงี้ย
โม
กูปิดหน้าโอ้ผมจะไปแล้วมีบอดี้การ์ดกูมีบอดี้การ์ดอ่ะเขาบอกว่าอย่าอย่านะครับมารีอย่าอย่านะครับอันนี้พี่มารีนะครับอย่ากูเดินอย่างเงี้ย
คือ เดิน
ถ่ายกูเต็มอะแค่นั้นแหละ
ผมเดินเข้าสอบไปมีแต่คนวิ่งเข้ามาถ่ายผู้ชายผู้ทางผู้ชายผู้หญิงเลยนะ
โอ้ โมโอ้โมโม
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงผู้ชายเขาก็เห็นในความหล่อในตัวผมไง
เออ อืม
เออเขาก็เดินมาขอถ่ายรูปผมไง
ไอ้ควายก็อ้วนก็อ้วนไม่มีไม่มีใครมาถ่ายกับมึงหรอก
โอ้ยพี่ก็อ้วนเหมือนกันแหละ
เอาแต่
ดำก็ด
เอาแต่กูอ้วนแต่กูขาวครับไอ้ควายกูอ้วนแต่กูแบบว่าไงกูอ้วนกูหล่อไงมึงดูกูยิ้มให้ช่างใจคนดูแล้วกัน
ำอ่ะ